สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มมาใหม่บ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อย่างแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะนั่นก็คือระบบบอสพี่น้องร่วมสาบานนะครับซึ่งระบบใหม่นี้สมาชิกในพี่น้องร่วมสาบานคนใดคนหนึ่งสามารถสร้างห้องสำหรับตีบอสได้โดยที่ไม่มีตั๋วก็ตามนะครับและเมื่อเข้ามาแล้วนะฮะสมาชิกที่มีตั๋วบอสในกระเป๋านะฮะสามารถสุ่มอัญเชิญบอสออกมาได้หนึ่งตัวต่อตั๋วหนึ่งใบนะครับแล้วก็สามารถอัญเชิญได้สูงสุดพร้อมกันห้าตัวนะฮะสมาชิกที่ไม่ได้อัญเชิญบอสนะฮะสามารถรับไอเทมได้สิบครั้งต่อสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับส่วนสมาชิกที่อัญเชิญบอสนะฮะสามารถสร้างห้องแล้วก็เรียกบอสได้ตลอดเลยนะครับ และเมื่อกำจัดบอสสำเร็จแล้วนะฮะจะมีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้รับกล่องดำลึกลับนะฮะซึ่งเมื่อกดกล่องไอเทมนี้แล้วนะฮะสมาชิกในทีมจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมนะฮะถึงแม้ว่าจำนวนรับไอเทมรายสัปดาห์ครบสิบรอบแล้วก็ตามนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของระบบบอสศาลาสีดำหรือว่าแบ็กชายนะครับทางเกมก็ได้เพิ่มคำแนะนำสำหรับค่าพลังงานป้องกันที่ควรจะอัพของบอสแต่ละตัวนะครับเช่นตัวอย่างในรูปนะฮะบอสซนกักซีนะฮะคำแนะนำค่าพลังงานป้องกันที่ควรจะอัพก็คือสิบแต้มนะครับเราก็กดอัพแค่แปดแต้มนะฮะแล้วก็อีก สองจุดห้า คือค่าเฉลี่ยที่มาจากพลังป้องกันของตัวละครนะครับ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะก็คือบอสราชากอบลินทูออกซินีนะฮะค่าพลังงานป้องกันแนะนำก็คือหกแต้มนะครับเราก็กดอัพแค่สี่แต้มนะฮะบวกกับค่าเฉลี่ยที่มาจากพลังป้องกันของตัวละครอีก สองจุดห้า นะครับก็จะเป็น หกจุดห้า นะครับ ค่าเฉลี่ยที่มาจากพลังป้องกันของตัวละครนะฮะแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะครับตัวละครใดที่มีพลังป้องกันเยอะนะฮะค่าตัวนี้ก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะฮะการที่จะผ่านบอสแต่ละตัวในระดับที่ห้าก็ขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็สเต็ปในการหลบสกิลต่างๆของบอสเหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆรู้สกิลบอสแต่ละตัวจนเข้าใจและสามารถหลบได้อย่างคล่องแคล่วแล้วนะฮะค่าพลังงานป้องกันแนะนำก็ไม่มีผลอะไรเลยนะครับเพื่อนๆสามารถดูคลิปตีบอสศาลาสีดำระดับที่ห้าทุกตัวได้ที่ช่องเลยนะครับผมก็ทำคลิปให้ดูครบหมดแล้วนะครับ ในส่วนของระบบ ยู ไอ นะฮะทางเกมก็ได้เพิ่มปุ่มรูปถังขยะนะฮะที่สามารถลบไอเทมที่ไม่ต้องการในกระเป๋าได้ครั้งละหลายๆชิ้นนะครับอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกในการลบไอเทมที่รกกระเป๋าของเพื่อนๆได้รวดเร็วขึ้นนะครับ และในส่วนของเมนูผลิตนะฮะก็ได้เพิ่มปุ่มตัว E ที่ไอเทมนะฮะและเมื่อผลิตไอเทมที่มีตัว E นะฮะก็จะมีหน้าต่างแจ้งเตือนเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้ก็จะน่าจะสำหรับเพื่อนๆที่มีไอเทมเหมือนกันหลายๆชิ้นในกระเป๋านะฮะก็จะได้ไม่สับสนเวลาจะผลิตไอเทมชิ้นนั้นๆนะครับ สำหรับชุดแฟชั่นใหม่ในสัปดาห์นี้ก็ได้เพิ่มชุดแฟชั่นเซ็ตลาอาชีเฮนอานะฮะของอาชีพ Mythic เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เราก็มาดูกิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันต่อเลยนะครับ กิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมคายาวเนเชลเทเชอร์อาร์ฮาร์ฟออฟนะฮะ โดยกิจกรรมนี้ก็จะมีกล่องเกลือมาขายเพื่อนๆวันละ ห้าสิบ กล่องนะครับ ราคากล่องละ หนึ่งร้อย เอ็ม นะฮะ แล้วก็จะรีเซ็ตการซื้อทุกวันเวลา สี่ทุ่มนะครับ กิจกรรมที่สองนะฮะก็จะเป็นกิจกรรม Guess Who Win the Championship นะฮะ โดยกิจกรรมนี้ก็จะมีกล่องทายผู้ที่จะชนะในการแข่งขันลาโมนนะฮะ ซึ่งจะมีหมายเลขต่างๆให้เพื่อนๆเลือกนะฮะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกอันไหนก็ได้เลยนะครับ กิจกรรมที่สามนะฮะก็จะเป็นกิจกรรม Making Kimchi for Kimchi Season นะฮะ โดยกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจรายวันมาให้ทำกันนะฮะ เช่นปลูกผัก ห้า ครั้งนะครับ กำจัด monster หนึ่งหมื่น ตัวนะฮะ แล้วก็ใช้พลังงาน หนึ่งร้อย หน่วยนะฮะ กล่องไอเทมที่ได้รับสามารถกดใช้ได้หลังจากวันที่ ห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ กิจกรรมที่สี่นะฮะก็จะเป็นกิจกรรม Everyday Mission Pass นะฮะ โดยกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจแบบสุ่มมาให้ทำทุกวันนะฮะ สามารถดูภารกิจในแต่ละวันได้ที่เพจ Facebook เลยนะครับ ในส่วนของ Hot Time แล้วก็คูณเซิร์ฟประจำสัปดาห์นี้ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะ ก็จะแจกใบ อี พี ดอท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มเวลา สิบโมงเช้าและ สี่โมงเย็นนะครับ โดยจะสามารถกดรับได้ทางจดหมายนะฮะ ส่วนคูณเซิร์ฟก็จะมีในวันเสาร์ โดยจะคูณ อี พี ดอท ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มเวลาหลังจากการแข่งขันลามวนจบนะฮะ ถึงเวลา สี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในวันอาทิตย์ก็จะมี อี พี Drop Server เช่นกันนะฮะ โดยจะคูณ อี พี Drop สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เริ่มเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะฮะถ้ามีแปลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของแพทวันนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ